เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Mitsubishi Lancer ครับรถปี เก้าแปด ครับสวยใสสมบูรณ์ ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับไปขี่ซิ่งขี่เที่ยวได้สบาย เครื่องเกียร์ดีใช้งานปกติครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเดินทางไกลได้สบายนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยเครื่องหัวฉีดเกียร์ออโต้แอร์เย็นๆน้ำมันล้วนๆ เครื่องเสียงมีครับพวงมาลัย power สีก็เพิ่งทำมา ได้ไม่ถึงเดือนนะครับสีใหม่กิ๊บๆเลยครับเอาไปใช้ยาวๆคุ้มๆนะครับ สภาพเดิมๆช่วงล่างยังดีครับเลี้ยวไม่ดัง รถเดิมๆแต่งหล่อครับภายในสวยสะอาดสมบูรณ์ยางดอกหนาใช้ได้ยาวๆครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นัดหมายกับเจ้าของก่อนออกเดินทางครับได้ไม่คลาดกัน เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ